พระพุทธโสธรครับผม เป็นเหรียญเงินทรงสี่เหลี่ยมนะครับผม มีพระห้าพี่น้องครับผม อยู่รวมกันนะครับเหรียญนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปชมกันวันนี้เลยครับผม
เป็นกำลังใจให้กับช่องเรา ช่อง 1Y1 Channel อย่าลืมกด ติดตาม กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม
สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วกับรายการส่องพระตามประสาวันวายวัน ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการส่องพระรีวิวพระให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านได้ชมกันนะครับผม วันนี้เป็นโอกาสดีผมที่ผมได้บังเอิญเช่าพระองค์หนึ่งมา เป็นพระที่ผมรู้สึกว่าสวยมากนะครับผมเป็น พระเนื้อ เงินครับเนื้อเงินนะครับผม เนื้อเงินสวยไหมครับ เป็นพระที่สวยมากครับราคาที่ผมเช่ามานี้ต้องพูดถึงนะเนาะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอกแต่ว่าราคาจับต้องได้แต่ผมมองว่ามันสวย เป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมนะครับผม ด้านล่างน่าจะอยู่ประมาณที่ประมาณ ความ กว้างความยาวนะครับ ความกว้างน่าจะประมาณ4เซนนะครับ ความยาวน่าจะประมาณ2เซนนะครับ เป็นเหรียญพระห้าพี่น้องครับผม สวยครับผมกริบเลยครับผม เดี๋ยวส่องดูให้เห็นนะครับ อันนี้เอามาโชว์เฉยๆครับไม่ค่อย มีความรู้ครับแต่ว่าสวยให้ดูเฉยๆ นะครับผม ค้นหาข้อมูลทางเน็ตแล้วนะครับผม ก็ยังมีน้อยมากนะครับสงสัยจะสร้างน้อยหรือว่ายังไงนะครับ ในเน็ตบอกว่าสร้างปี2548นะครับผม แต่ผมก็ไม่แน่ใจหรอกเพราะว่าข้อมูลไม่ค่อยเห็นนะครับหรือว่าใครมีข้อมูลแนะนำเพิ่มเติมก็ บอกกันมาทางใต้คลิปได้นะครับผม วันนี้มาให้ดูกันเฉยๆนะครับสวยมากครับ เหมือนงานจากกองกระสาบอะไรเงี้ยคิดว่าอย่างไงนะ คม สวยนะครับผม เห็นไหมฮะ ด้านหลัง เหมือนเดินบ้าแหละผมว่า เนี่ยใช่จริงๆนะวัสดุสวยมากนะครับผมแล้วก็จะมีการต่อโค้ดด้วยนะครับต่อโค้ดนะ ฝั่งนี้นะครับผมนะเห็นไหมฮะ ฝั่งนี้จะมีการต่อโค้ดคำว่าเงินนะฮะ เงินนะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นโค้ดเหมือนกันนะครับผมเป็นเนื้อเงินนะครับโค้ดฝั่งนี้เป็น สอเสือนะครับผม สอเสือ138นะครับผม ไม่รู้ว่าเขาสร้างน้อยหรือผมอาจจะไม่ทันด้วยครับไม่แน่ใจนะครับผม เป็นพระห้าพี่น้องนะครับความสวยงามคมกริบของ เหรียญนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับสวยมากนะครับ ให้ชมกันก่อนนะครับผม โอ้มืดละ สงสัยพระไม่อยากให้ดูนะผม มืดครับโอ้โห ไฟดับนะครับแป๊บนึงครับ ไฟดับนะครับ ดับจริงๆนะโอ้โหไม่เห็นเลยนะครับเมื่อกี้ อันนี้เห็นละ อ่ะโอเคนะครับผมนี่ครับ นะครับผมนี่ครับ เป็นพระ ห้าพี่น้องนะครับผมสวยๆนะครับผมวันนี้ก็จะให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม สวยงามนะครับแต่นี่ไฟในใกล้ดับแล้วไม่เห็นชัดแล้วผม เดี๋ยวทำคลิปใหม่คราวหน้าถ้าเกิดได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ นี่ฮะ หลังยันนะครับ คมมากครับโอ้โหคมทุกตัว สวยจริงๆนะครับกริป วัดโสธร วรารามวรวิหารนะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมโอ้หนามาก นะครับผม ไฟไม่แจ้งนะครับสงสัยท่านไม่อยากให้ถ่ายนะครับผม โอเคผมวันนี้คงจะตั้งจากลากันไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมจะมาทำคลิปนี้ต่อกันคราวหน้านะครับผม วันนี้จากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังครับผม ลาไปก่อนนี้ผมสวัสดีครับ